เที่ยวทั่วไทยไม่ไปไม่รู้
สวัสดีครับเที่ยวทั่วไทยไม่ไปไม่รู้วันนี้พาคุณผู้ชมมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งจริงๆแล้วในจังหวัดอยุธยามีวัดให้คุณผู้ชมได้เดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันมากมายครับแต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่ามีอยู่หนึ่งวัดครับที่มีความเกี่ยวข้องกับกษัตริย์ของประเทศพม่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ ที่ผมบอกว่ามีความสำคัญเกี่ยวข้องกับกษัตริย์พม่านะครับก็เพราะว่าณดินแดนแห่งนี้ครับคือหนึ่งในห้าสนามรบที่สำคัญชื่อเรียกว่าทุ่งภูเขาทองนั่นเองครับซึ่งครั้งนั้นกษัตริย์พม่านามว่าพระเจ้าบุเรงนองมีชัยชนะในศึกสงครามทำให้อยุธยาเสียกรุงครั้งที่หนึ่งและก็มีการสร้างเจดีย์ศิลปะมอญไว้ณจุดจุดนี้ครับ แต่เหตุการณ์ก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับเมื่อเวลาผ่านไปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านทรงกู้เอกราชคืนมาให้อยุธยาได้ท่านทรงมีรับสั่งครับให้สร้างเจดีย์แบบอยุธยาขึ้นบนฐานเจดีย์ทรงมอญที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับ คุณผู้ชมครับตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปจนถึงด้านล่างนะครับนี่คือฐานเจดีย์ศิลปะแบบมอญครับและที่คุณผู้ชมเห็นตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือเจดีย์ศิลปะแบบอยุธยาของไทยเรานั่นเองครับ คุณผู้ชมครับหากเรามองไปบริเวณยอดของเจดีย์นะครับจะเห็นส่วนที่เป็นสีทองนั่นคือทองคำแท้ครับที่มีมูลค่าทองคำถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาทหรือน้ำหนักประมาณ สองพันห้าร้อย กรัมเลยทีเดียวครับ หากคุณผู้ชมนะครับมีโอกาสได้เดินขึ้นมาบนเจดีย์ภูเขาทองครับคุณก็จะได้เห็นกับบรรยากาศนะครับธรรมชาติโดยรอบแบบพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยแหละครับและนอกจากนี้แล้วบริเวณจุดตรงนี้และห่างออกไปประมาณ สามถึงสี่ กิโลโดยรอบนะครับเคยเป็นสมรภูมิรบมาก่อนครับ คุณผู้ชมครับนอกจากเราจะได้ความเป็นสิริมงคลนะครับเวลาที่เราได้เดินทางมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่สำคัญสำคัญแบบนี้แล้วเรายังได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ไปในตัวครับเพื่อถ่ายทอดสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปในอนาคตเที่ยวทั่วไทยไม่ไปไม่รู้จริงๆครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ